ในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับปีเถาะหรือปีกระต่าย เวลาสามทุ่มกับอีกสองนาที จะถือเป็นฤกษ์ดี เป็นวิถีวาระอันเป็นมงคล ก่อเกิดมหาฤกษ์มหาชัยอันยิ่งใหญ่ เพราะว่าจะมีเทพแห่งสุภเคราะห์ดวงใหญ่อย่างเทพพฤหัส ซึ่งเป็นถึงหนึ่งในสามตรีเทพอันเป็นสำคัญในดวงชะตา และยังเป็นหัวหน้าเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์หรือว่าฝ่ายบุญฝ่ายธรรมะ ก็จะมีการขยับยกย้ายเรือนยกย้ายราศี เปลี่ยนทิศปรับองศาใหม่ ต่อจากเทพพระเสาร์ที่เพิ่งจะขยับยกย้ายประกาศสงครามไปในช่วงก่อนหน้านี้คือในวันที่หนึ่งมีนาคมที่เพิ่งจะผ่านมา และจะสังเกตได้ว่าหลายคนหลายลัคนาแล้วก็ราศีเริ่มที่จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเข้ามา ซึ่งก็อาจจะสร้างความขรุขระหรือว่าความคับข้องใจกังวลใจอยู่พอสมควร กับเหตุการณ์หรือว่ากระแสข่าวที่มันมีแว่วเข้ามาให้ได้ยินให้ได้เห็นให้ได้พบให้ได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องร้ายหรือว่าเรื่องดียังไงก็ตามแต่ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเทพพระเสาร์ดวงนั้นว่าท่านจะให้คุณหรือว่าให้โทษ มากน้อยแค่ไหนกับลัคนาหรือว่าราศีที่เจ้าชะตานั้นประจำอยู่ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปแจกแจงแยกให้ได้ฟังกันไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ลองย้อนค้นหากลับไปลองฟังดูนะครับ แต่เอาละพอเลยจากมีนาจนเข้ามาถึงเมษาเทพพระพฤหัสอีกดวงหนึ่งก็ขยับยกย้ายตามนะครับ จากความเป็นเกษตราธิบดีก็เข้าไปสู่การเป็นราชาโชค นั่นก็จะหมายความว่าเทพพฤหัสเองก็ยังคงมีกำลังอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะออกจากการเป็นเกษตราธิบดี แต่ว่าก็ยังคงได้ราชาโชคมาแทน ซึ่งราชาก็คือความเป็นใหญ่ความยิ่งใหญ่ และโชคก็คือลาภก็คือโอกาสต่างๆ นานาทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของโอกาสหรือว่าทรัพย์สินสิ่งของก็ตามแต่หรือแม้แต่คุณค่าทางด้านจิตใจก็ตาม ดังนั้นราชาโชคก็คือโชคอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นโชคที่เป็นโอกาสที่เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ แห่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ยท่านดลบันดาลให้ แต่ว่าวิธีการที่จะได้รับเข้ามานั้นก็คงจะแตกต่างกันไปในแต่ละลัคนาและก็ราศี เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆแจกแจงให้ฟังกันว่าแต่ละลัคนาและก็ราศีนั้นจะมีความแตกต่างแตกแยกแบ่งกันไปยังไงนะครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิดฟ้าส่องดาวนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ยังคงเป็นคำพยากรณ์พิเศษอยู่นะครับสำหรับดาวใหญ่ที่กำลังจะยกย้ายในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ แล้วก็คำพยากรณ์นี้ก็จะมีผลกันในระยะยาวๆ ว่ากันจนถึง หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวตั้งแต่เมษายนปี หกสิบหก นี้ไปจนถึงเมษายนปี หกสิบเจ็ด หรือก็คือปีหน้านั่นเองนะครับ เอาละคราวนี้ก็จะมาว่ากันกับชาวตุลนะครับ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีตุลนั่นเอง ดาวพฤหัสนั้นท่านมาจากเรือนอริ นะครับ ซึ่งก็แปลว่าโจทย์ แปลว่าปัญหาที่เจ้าชะตานั้นจะต้องได้เข้าไปเผชิญ นะ แล้วก็ยังมาจากเรือนสหัชชะด้วย ซึ่งก็แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมการเดินทางหรือแม้แต่การดิวงานการติดต่องานประสานงานต่างๆนะครับ เรื่องของเอกสารเรื่องของ อ่าการสื่อสารนะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริ ก็ถือว่าเป็นเรือนเสีย แต่ว่าก็กลับได้เกษตราธิบดีมีความมั่นคงกลับมา ประกอบกับพระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุ ก็ต้องบอกว่าโอกาสมันมีลาภเองก็มา แต่ว่าก็ต้องได้ใช้กำลังได้ใช้ความสามารถ หรือว่าเหนื่อยยากอยู่ไม่น้อยกว่าจะได้มาครอบมาครอง อีกทั้งก็มีพระราหูกับมฤตยูที่ร่วมกันเล็งลงมายังลัคนาจุดเกิด ของบางอย่างมันก็ได้มาแบบทุกขราบนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ อาจจะต้องได้เสียเพื่อนเสียความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว เพราะเรื่องของผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง หรือแม้แต่บางท่านนะ ก็มีเรื่องบาดหมางกันกับเราญาติญาติ เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาที่ดินที่ทางพวกเนี้ย คือ เอาจริงๆนะที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่า มันมีดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพระเสาร์คอยเปิดโชคเปิดโอกาสให้ได้เพียรให้ได้พยายามลำบากตากตำ สร้างตัวสร้างตนขึ้นมาได้ยังไงก็ตามแต่ แต่ว่า ชะตาชีวิตเนี่ยมันกลับถูกครอบงำถูกคุมชะตาด้วยพระราหูที่กำลังเล็งชะตาอยู่ ซึ่งตามตำราครูท่านก็ว่าเป็นดวงช้ำดวงชอกช้ำอกช้ำใจต้อง กล้ำกลืนฝืนทนกินน้ำใบบัวบกทนขมเพื่อรักษาตัวเองเนี่ยมันจะประมาณนี้ ตามตำราครูท่านก็ว่าเมื่อเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรานะครับอสุราก็คือ ยักษ์ก็คือพระราหูนั่นแหละ ผู้เมนอัสดาท่านก็กล่าวว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ราหูเล่า อาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน ก็คืออยู่ในเกณฑ์ของดวงพินทุบาท เกณฑ์ของดาวทำร้ายดวงชะตา แล้วมันทำร้ายยังไงล่ะ ก็เรื่องของความรักเรื่องของความหวังดีความซื่อสัตย์ความซื่อตรงไอ้เรื่องเหล่านี้แหละมักจะมีปัญหาเกิดขึ้น และไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมือที่สามเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนเรื่องของการ แบ่งปันผลประโยชน์อะไรก็ตามแต่เหล่านี้มักจะมีปัญหาแตกแยกเข้ามาให้ได้ ทุกอกทุกใจอยู่เนืองๆชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับคนนั่งอมทุกข์ มีเรื่องช้ำอกช้ำใจทำดีแล้วก็ไม่มีคนเห็นค่าเห็นประโยชน์แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ดุด่าว่ากล่าวตักเตือนกดดันแล้วก็เพ่งเล็ง การเงินเองการทองเองก็เช่นกันนะ การที่พระราหูยังคงเล็งชะตาอยู่เนี่ย ถึงแม้ดาวพฤหัสท่านจะเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนอริ ซึ่งก็แปลได้ว่าหาเงินได้เก่ง หาเงินได้คล่อง ทำงานได้ดีนะในปีนี้ แต่ว่าด้วยดาวพระราหูที่ยังคงเล็งชะตาอยู่ หามาได้เท่าไหร่มันก็เก็บไม่อยู่ มีเหตุให้ต้องจ่าย มีเหตุให้ต้องได้ใช้ออกไป หรือแม้แต่คนรอบตัวคนรอบข้างเอง หรือคนที่รู้จักเอง ก็เข้ามาเบียดเบียนอยู่เรื่อย เนี่ยบอกเลยยิ่งสังคมกว้าง ยิ่งเหนื่อย ยิ่งรู้จักคนมาก ก็ยิ่งจะลำบาก นะ นั่นคือในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา และหลายๆอย่างที่ทำลงไปเนี่ยมันก็เหมือนกับ ปิดทองหลังพระ พระฤหัสเป็นอริ แล้วก็มีพระราหูเล็งชะตา เวลาเห็นคนอื่นเขาลำบาก ตัวเองก็อยากที่จะช่วย ทั้งๆที่ตัวเองก็ใช่ว่าจะสบายมากนะ แต่พอเวลาตัวเองมีปัญหาบ้างล่ะ จะหันซ้ายจะแรขวา ก็หามีใครที่จะหันมามองเหลียวแลไม่ นะครับ มันจะเป็นซะอย่างนี้ในช่วงปีที่ผ่านมา แต่เอาละ ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนปี หกสิบหก นี้เป็นต้นไปยาวไปจนถึงเมษาปี หกสิบเจ็ด หรือก็คือ หนึ่ง ปีต่อจากนี้เป็นต้นไป ดาวพฤหัสเจ้าแห่งปัญญา เจ้าแห่งมิตรภาพและก็ความสำเร็จของชาวตุลจะเดินหน้าย้ายเรือนออกจากเรือนอริ ซึ่งก็แปลว่าอุปสรรคปัญหาความขัดแย้ง แล้วก็เข้ามาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนปัตตนิ ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าเมฆหมอกความมืดมนแล้วก็ความซวยทั้งหลายทั้งปวงที่ชาวตุลนั้นเคยผ่านเจอพบประสบเจอกันมาเนี่ย แม้แต่ความขัดแย้งต่างๆก็จะเริ่มลดน้อยจบลงไป ถึงแม้ว่าจะยังมีพระราหูที่ยังคงร่วมเรือนกับดาวพฤหัสนะ ไอ้พวกปัญหาคาใจต่างๆมันก็อาจจะยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แบบรวดเร็วหรือว่าทันใจจบปัญหาได้อย่างรวดเร็วมากนัก แต่ว่าพวกปมปัญหาต่างๆนานามันก็จะเริ่มคลี่คลายลดน้อยลงไปเรื่อยๆ อะไรที่เคยติดติดขัดขัดอยู่มันก็จะเริ่มเห็นทางไปหรือว่ามีทางออก และเมื่อดาวพฤหัสเนี่ยท่านโคจรเข้ามาให้คุณแก่ดวงชะตา เสวยเป็นราชาโชคอยู่บนฟ้าแล้วเล็งลงมายังจุดกำเนิดของดวงชะตา วิถีชีวิตเนี่ยจะมีความโชคดีและก็ความสำเร็จเป็นอย่างมาก จะหยิบจะจับหรือทำอะไรก็แล้วแต่จากนี้ไปมันก็มักจะประสบผลสำเร็จได้ง่ายกว่าช่วงปีที่ผ่านๆมา ชีวิตจะมีความสุขจะมีความสมหวังได้มากขึ้น จะมีความเจริญเติบโตเติบใหญ่แล้วก็มั่นคงอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนับต่อจากนี้เป็นต้นไปอีกหนึ่งปีเป็นอย่างต่ำ และในขณะเดียวกันพระราหูเองที่เคยเล็งเป็นพินทุบาทให้โทษแก่ดวงชะตาเนี่ยก็จะค่อยๆปรับทิศย้ายองศาเปลี่ยนตำแหน่งยกย้ายเคลื่อนออกไปเรื่อยๆ ดังนั้น พวกปมปัญหาต่างๆมันก็จะเริ่มเบาลงหรือว่าลดลงตามลงไปเรื่อยๆยิ่งผ่านไปสักประมาณ ตุลาคมปีนี้นะ ผ่านตุลาไปแล้วเนี่ยพระราหูท่านก็จะยกย้ายเรือนออกไปก็เหลือแต่ดาวพฤหัสเพียวๆ โอ้ยโชคชะตาจะมีแต่ความสำเร็จและความสุขความสมหวังทุกประการเลย นะครับดังนั้นจึงสรุปได้ว่าตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนปี หกสิบหก นี้เป็นต้นไปนะดาวพฤหัสท่านยกย้ายเข้ามาให้คุณให้ประโยชน์กับชาวตุลกันแบบเต็มๆกันไปเลยทีเดียว ขนาดพระราหูที่เคยเล็งให้โทษแล้วก็มีความเป็นพินทุบาทในดวงชะตาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อมีดาวพฤหัสยกย้ายเข้ามาร่วมเรือนด้วย ก็กลับจะแปรสภาพจากดาวร้ายที่เคยเล็งให้โทษก็จะกลับกลายมาเป็นเอื้อผลประโยชน์ให้แทน ก็ไปลองสังเกตดูเถอะครับพวกศัตรูในวันวานก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรในวันข้างหน้าได้นะก็ขอให้สบายใจแล้วก็หายห่วงกันได้เลยทีเดียว ที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าหลายคน นะครับชีวิตมันอาจจะ มีความลำบาก มีความร่อแร่ร่อแหลมอยู่บางช่วงบางครั้งก็ตามแต่ในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้แต่เคยถูกใส่ร้าย ถูกใส่ความกันมายังไงยังไงก็ตามเดี๋ยวพอเลยผ่านสักประมาณหลังสงกรานต์ไปแล้วนะชีวิตจะเริ่มมีการพลิกผันดวงชะตาจะสุกสกาวโชติช่วงลอยลำกันมาเลยทีเดียว เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเข้ามาเร็งชะตามันก็เหมือนกับว่าความสำเร็จได้ลอยลำมาอยู่หน้าบ้านของชาวตุลกันแล้วจะมีโอกาสนะครับก็จะได้สมหวังจะได้ในสิ่งที่มุ่งหวังหรือว่าไล่ตามกันมานานมีโอกาสที่จะได้สมหวังปรารถนาสมดั่งใจอย่างเป็นอย่างมาก แต่ก็ขอให้ มั่นคงในกำลังใจตัวเองเชื่อมั่นกับตัวเองเชื่อมั่นในความสามารถ แล้วก็สู้ต่อไปอย่าได้ถอดใจไปซะก่อนก็แล้วกันเพราะถึงยังไงดาวพฤหัสท่านก็มาจากเรือนอริซึ่งอริก็แปลว่าโจทย์แปลว่าปัญหาอย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละครับดังนั้น เรื่องที่จะได้เข้าไปเผชิญโครงการที่จะต้องได้เข้าไปจับเข้าไปทำเข้าไปลงทุนเข้าไปแก้ไขปัญหามีแน่นอน นะแล้วก็ ท้าทายความสามารถของเจ้าชะตาด้วยนะแต่ว่าอริมาเป็นราชาโชคเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอกาสนั่นแหละมาแล้ว แล้วก็เป็นโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างผลประโยชน์ให้กับเจ้าชะตาได้อยู่ไม่น้อย นะดังนั้นการเงินการทองเองก็จะดีขึ้นคล่องขึ้นมีเข้ามาหมุนเวียนแล้วก็สามารถที่จะหยิบจับจ่ายใช้สอยได้สะดวกอย่างเห็นได้ชัดเจน ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะพอถูๆไถๆหรือว่าหมุนเวียนหมุนเวียนกันไปแต่ต่อจากนี้การเงินการทองจะถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นกันเลยทีเดียวสำหรับชาวตุลนะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อค้าขายทำการค้าการธุรกิจหรือว่ากิจการโครงการใดๆก็ตามแต่ มันก็ล้วนแล้วแต่จะสำเร็จได้โดยง่าย และที่สำคัญก็ขอให้มันทำบุญเสริมดวงเสริมบารมีเสริมความปังจากที่มันดีอยู่แล้ว ให้มันยิ่งดีขึ้นไปอีก ผลักดันผลักส่งมีแรงให้เกิดความราบรื่นขึ้นไปอีก เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยท่านเป็นดาวบุญ ดังนั้นความสำเร็จในแต่ละคนเนี่ยจึงไม่ค่อยเท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับบุญบารมีบุญธรรมกรรมแต่งที่ตัวเองนั้นทำในช่วงที่ผ่านมา แต่เอาละนั่นมันก็คือเรื่องของอดีตมันก็กลับไปแก้ไขไม่ได้ สิ่งที่พอจะทำได้ในปัจจุบันก็คือบุญบารมีในปัจจุบันที่ควรจะส่งเสริมแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ ดาวพฤหัสของแต่ละคนเนี่ย มีกำลังไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ต้องเพียรสร้างเพียรสะสมเอาในเรื่องของบุญของบารมี แล้วก็ต้องรู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าการมีสัมมาคารวะจะนำมาซึ่งความเมตตาคนรักคนใคร่คนเอ็นดู แล้วโอกาสดีๆจะมีตามมาเอง เอาละถ้าพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยการงานอาจจะ ลุยกันมาหนักอยู่สู้กันมาอยู่พอสมควร แต่ถึงกระนั้น ผลงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนั่นแหละ เพราะว่าพระราหูที่ยังคงเล็งชะตาอยู่นั่นเอง แต่จากนี้ไปหลังจากที่ดาวพฤหัสท่านเคลื่อนย้ายเข้ามาร่วมเล็งชะตาด้วย แล้วอีกสักพักหนึ่งประมาณตุลาคม พระราหูเองก็จะย้ายออก ความดีความเพียรทั้งหลายที่เคยทำมามันจะปรากฏ เมฆหมอกจะเริ่มจางหายคลายตัวออกไป ความซวยทั้งหลายก็จะหมดไป ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่าจะกลับมาให้การสนับสนุนเหมือนเดิม ความดีทั้งหลายที่เคยเพียรทำมาเนี่ย มันจะหันกลับมาอุปถัมภ์หันกลับมาสนับสนุนตอบกลับคุณ นะครับ ส่งผลให้มีแต่มิตรเข้ามาคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะ เป็นมิตรเก่า มิตรใหม่ มิตรต่างถิ่น มิตรต่างแดน มิตรทางไกล ต่างก็จะเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันไปหมด และที่สำคัญนะชาวตุลเนี่ยหลายคนอาจจะ ได้เดินทางบ่อยขึ้นด้วยในช่วงจังหวะอีกหนึ่งปีต่อจากนี้ เป็นการเดินทางเพราะว่าเรื่องงานเรื่องหน้าที่ นะครับ การงานก็จะราบรื่นไปไหนมาไหนก็จะมีคนต้อนรับ นะ ไปขอความร่วมมือจากใครเขาก็จะหยิบยื่นไมตรีตอบกลับ สุขภาพร่างกายการ เจ็บป่วยเองก็ถือว่าอยู่ในช่วงจังหวะที่แข็งแรงนะ ต่อให้เป็นไข้ก็จะหายเอง ก็จะได้หมอดีในการรักษาหรือว่าได้ยาดีมาทาน เอาเป็นว่าร่างกายจะแข็งแรงกว่าช่วงปีที่ผ่านๆมาก็แล้วกันเนาะ ส่วนคุณน้องคุณหนูนะที่ยังคงร่ำเรียนเขียนและอ่านอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าสำเร็จทุกประการ อาจจะมีเพื่อนดีคอยเกื้อกูลกัน มีครูดีคอยชี้แนะ คอยนำทางสว่าง นำทางความสำเร็จเข้ามาให้ และอีกเรื่องหนึ่งที่ จะไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของความรักและก็ความสัมพันธ์ เพราะว่าดาวพฤหัสท่านเคลื่อนเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานีก็คือความรักความสัมพันธ์โดยตรง เพราะว่าความรักความสัมพันธ์นั้นจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ที่ผ่านมาเนี่ยมันช้ำมันดูแย่นะมีแต่เรื่องดราม่าเข้ามาเยอะไปรักใครไปจีบใครมันก็เหมือนกับให้ใจอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ หรือไม่ก็มีปมมีปัญหาในเรื่องของมือที่สามเข้ามา เออนะแต่จากนี้ไปเนี่ยมันจะดีขึ้นหลายคู่ที่ อาจจะดูดูใจกันมานานคบหากันมานานแล้วความสัมพันธ์มันจะปรับระดับขึ้นหรือมันจะมีความชัดเจนมากขึ้น หรือใครที่กำลังตามจีบกันอยู่เนี่ยนะตามทอดสะพานตามยื่นไมตรีให้แก่กันและกันเนี่ยจากนี้ไปมันก็จะ ง่ายขึ้นนะครับยื่นไมตรีให้ใครไปก็จะได้รับไมตรีตอบกลับมาได้โดยง่าย คนโสดเนี่ยจะเป็นปีที่จะได้เจอ คนดีจะได้เจอคู่จะได้เจอความสัมพันธ์กับคนดีๆเป็นคนที่ อาจจะเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งที่ปรึกษาแล้วก็คนรู้ใจไปด้วยเผลอๆไอ้คนที่จะได้มากว่าจะเป็นคนใกล้ตัวนี่แหละเป็นคนใกล้ชิดที่ทำงานด้วยกันนี่แหละความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาจาก การเป็นเพื่อนกันมาก่อนการช่วยเหลือกันมาก่อนแล้วแล้วมันก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆอาจจะเป็นในลักษณะนั้น ส่วนคนมีคู่แล้วนะก็จะคุยกันเข้าใจมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาคู่ไหนที่เคยมีปัญหากันมาก่อนในช่วงหน้านี้แล้วมันยังไม่ได้ขาดจากกันไปนะ นะก็จะมีโอกาสจะได้รีเทิร์นกลับคืนมานะครับหรือใครที่ขาดกันไปแล้วก็จะได้พบคนใหม่เป็นคนที่ เข้ามาสนับสนุนเกื้อกูลในดวงชะตาของตัวเองนั้นมากขึ้น คือมันก็จะได้คนดีเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นั่นแหละส่วนใครที่ไม่ดีหรือว่าไม่ได้สนับสนุนในดวงชะตาก็อาจจะต้องได้จากกันไป นะครับก็ขอให้จากนี้ไปนะมีแต่ความสมหวังขอให้มีพลังในการสู้ต่อไปดาวพฤหัสเนี่ยท่านเข้ามาให้โอกาสท่านเข้ามาให้เกื้อหนุนเข้ามาให้มิตรให้ไมตรีให้ได้เจอมิตรไมตรีให้มาเจอกัลยาณมิตรดีๆต่อจากนี้ไปแต่ว่า พระเสาร์ดาวแห่งความมั่นคงของชาวตุลเนี่ยซึ่งก็เป็นดาว ของความยากลำบากด้วยนะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนของในเรื่องของปัญหาเป็นตัวแทนในเรื่องของความทุกข์ความเหนื่อยยาก ก็เข้ามาอยู่ในมุมของการเติบโตของชีวิตดังนั้น นะครับอยากจะเจริญก้าวหน้า ตุลก็ต้องลุยต้องสู้ต้องเพียรต้องพยายามต่อไปนะ บางอย่างมันอาจจะขัดใจอยู่บ้างฝืนใจอยู่บ้างก็ต้องอดทน นะครับแล้วความสำเร็จความเจริญมันจะมีตามมาแน่นอนถึงอย่างไรดวงชะตามันก็จะดีขึ้นง่ายขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาหลายเท่าอยู่ นะครับก็ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการเลยสวัสดีครับ